สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EVBIKE พบกันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาดูรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า จดทะเบียนได้ สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็แต่งสวยด้วย เป็นรุ่นนี้ครับ จะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยณตอนนี้นะครับ ก็คือ LION SKS Z สอง Gen สอง คันนี้สีขาวมากับชุดแต่งเต็ม ต้องบอกว่าคันนี้แต่งเต็ม แต่งแบบว่าคำว่าเต็มเนี่ยก็คือว่า เต็มในระดับหนึ่งถามว่าเต็มเนี่ยคือว่า แต่งแบบภายนอกสวยงามเนาะเรื่องความแรงเรื่องความ เรื่องความแรงระยะทางเนี่ย อันนี้คือเดิมๆของสเต็ปสเต็ปของตัวโรงงาน แต่ส่วนคันนี้เราทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเกริ่นนำก่อนก็อย่างที่อย่างที่รู้กันครับ LION SKS Z สอง เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สามารถจดทะเบียนได้มีเล่มเขียววิ่งได้ตามท้องถนนใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่ง มาใช้ทดแทนรถน้ำมัน ก็ในยุคนี้นะครับมาใช้รถทดแทนรถน้ำมันก็ต้องบอกเลยว่าประหยัดมากๆ ถ้าสำหรับคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ในชีวิตประจำวัน ถ้าลองมาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า พี่ๆเพื่อนๆจะรู้เลยว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ประหยัดมากจริง ๆ แล้วก็ถามว่าการขับขี่ทุกอย่าง อ่า feeling ต่างๆ เหมือนกับรถน้ำมันไหม ผมว่าดีกว่าด้วยนะ เพราะว่าหนึ่งเลยมันรถหนึ่งรถมันประหยัดสองมันเบาสามมันก็ control ง่าย มันไม่ได้มันไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็ เรื่องของมิติตัวรถความกว้างความใหญ่การนั่ง ผมว่าบางทีนั่งสบายกว่าด้วยนะเพราะคุมรถก็คุมง่ายรถมันเบา ส่วน ขนาดล้อเนี่ย ขนาดล้อมันเป็นล้อ สิบสอง นิ้วเนาะกับยาง สามจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งมันจะมันจะเทียบเท่าอะไร ล้อขนาดของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับ รถน้ำมันเลย อย่างพวกอ่าผมยกตัวอย่างเนาะอย่าง Honda Lead Scoopy อันนี้คือใช้ล้อขนาดเดียวกัน ใช้ยางเบอร์เดียวกันทดแทนกันได้เลยนะครับ เพราะเป็นยาง tubeless ไม่มียางในนะครับ โอเค พวก detail รถก็พี่ๆเพื่อนๆคงจะรู้กันอยู่แล้วเนาะสำหรับรุ่นนี้ใครที่ดูอยู่แล้ว วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแนวทางการแต่งรถดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วน detail รถสามารถดูได้ในคลิปถัดๆคลิปคลิปที่เขาเราเคยลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควร โอเค อย่างคันนี้ เริ่มจากชุดหลังก่อนเลย มาเริ่มจากชุดหลัง ชุดหลังเนี่ยตาม step ของทางร้านเลยนะครับ step ของทางร้านเนี่ยก็จะมีให้เลือกคือเปลี่ยน arm เปลี่ยน arm เปลี่ยนโช้คเราจะมี arm ให้เลือก อย่างคันนี้เลือกใช้ arm ก้างปลา ซี เอ็น ซี ตัวใหม่ มันจะเป็นเป็นเป็นก้างปลาตัวใหม่ ซึ่งจะสไลด์รูได้ มันจะมีสามระดับหนึ่ง สอง สามอันนี้เราไว้อยู่ระดับกลางเนาะไม่ไม่ได้ยืดยืดออกจนเกินไป ถ้ายืดออกเดี๋ยวมันจะติดบังโคลนอันนี้เรา setting ปรับแต่งให้เรียบร้อยหมดแล้ว ก็คือใส่ swing arm โช้คหลัง แล้วก็ที่คันนี้ทำขึ้นมาอีกก็คือว่าใส่ปั๊ม แปดจุดหนึ่ง ปั๊มเบรกหลังนะครับ แปดจุดหนึ่ง กับสายถักน้ำมันใหม่เนี่ยสายถักเราก็เล่นสีลูกค้า request เลยเอาให้เลือกของเลือกสีเขียวส่วนปั๊มเอา แปดจุดหนึ่ง เอาสีน้ำเงินนะครับส่วนจานเนี่ยก็เป็นจานเดิมเป็นจานหมุดแดงจานเดิมนะครับแล้วก็ขาปั๊ม ขาจับปั๊มหลังใส่ arm ก้ามปลา แปดจุดหนึ่ง เนี่ยตรงรุ่นแล้วก็น็อตเลดน็อตเลดที่เรามาใส่ใส่ให้ลูกค้าเนาะตัวนี้ก็คือว่าอันนี้เป็น step ของทางร้านในชุดหลังเรามา แนะนำถามว่าใส่ซื้อรถกับทางร้านไปแล้วแต่งเลยมันดียังไงคือหนึ่งเลยเราจะมีการ fitting รถก็คือว่า อ่า center รถต่างๆของตัวเบรกตัวล้อหลังตัว arm อะไรเงี้ยมันก็จะ ออกไปจากทางร้านเนี่ยมันก็จะดูงานจะดูเรียบร้อยกว่าดีกว่าที่เราจะซื้อของไปให้ช่าง ยังไม่มีประสบการณ์ทำแล้วอาจจะเขาต้องไปงมใหม่อะเนาะก็ต้องไปหาจุดอะไรใหม่อันนี้คือเราทำมาหลายหลายคันแล้วซึ่งวางใจไว้ใจได้เลยว่ารถแต่ละคันไม่มีหลุด คิว ซี แน่นอนโอเคแล้วก็มาทำ ปาดเบาะ ก็คือปาดเบาะเอาเข้าทรงนะครับไม่ได้ไม่ได้ต่ำจนเกินไปถามว่านั่งสบายไหมก็นั่งสบายนุ่มนะไม่ได้ไม่ได้แบบแข็งกระด้างใช้ผ้าเบาะสีแดงแล้วก็ปาดตามสไตล์ของร้านเรานะครับเป็นนี่ทรงแบบนี้เลย อันนี้สำหรับชุดหลัง อันนี้ก็คือให้ดูแนวทางการแต่งเนาะสไตล์ step ของทางร้านกับคันสีขาวส่วนชุดหน้าชุดหน้าเนี่ยเราทำเราทำการ ชุดหน้าเนี่ยเราทำการโหลดหน้าโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่ โหลดหน้าแล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่ ใช้จานเดิมเหมือนเดิมส่วนปั๊มหน้าให้มัน match กับ match กับปั๊มหลังนะครับก็คือว่าเป็นสีน้ำเงิน แปดจุดหนึ่ง ซี เอ็น ซี เหมือนกันแล้วก็ใช้ ขาจับปั๊ม ซี เอ็น ซี แปดจุดหนึ่ง ตรงรุ่นจานสองร้อยยี่สิบมิลนะครับกับสายถักนี่สีเขียวตัวนี้สีเขียวขึ้นมาอันนี้คือชุดหน้าที่เราทำส่วนแม็กลูกค้าเลือกใช้แม็กเดิมเพราะว่าก็ตามงบประมาณงบที่ลูกค้าตั้งมาให้เราเราก็จะบอกว่าเอ้ยในงบเนี้ย ได้ประมาณนี้พี่เพิ่มเติมอะไรมันจะได้อะไรอีกหน่อยไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำให้ให้ให้ลูกค้าฟังว่า ประมาณนี้ว่า งบประมาณนี้ได้เท่าไหร่ทำอะไรได้บ้างโอเคมาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้า ก็สิ่งที่ step รถของ Lion Z สอง ทำกันนะส่วนมากก็คือจะเปลี่ยนแฮนด์ด้วยเพราะว่าเป็นแฮนด์ทรงต่ำก็จะขับขี่ได้สบายมากขึ้นการจับการจับรถมันก็จะดูแบบดูดูคล่องแคล่วคล่องตัวคล่องตัวมากขึ้นมันจะไม่เหมือนแฮนด์เดิมแฮนด์เดิมจะยกขึ้นมาอย่างนี้มันก็จะขี่อยู่เงี้ยตัวเราจะห้อยอยู่เงี้ยมันจะมันจะลำบากพอมันนี้มันจะคล่องแคล่วมากขึ้นแล้วก็เป็นแฮนด์คาร์บอนตุ๊กตาแฮนด์ ซี เอ็น ซี นะครับ อันนี้แล้วก็งานเก็บสายสายถัก เก็บสายไฟต่างๆเข้าตรงนี้ทำจอใหม่ตัวนี้ มามาดูจอใหม่ ดี เค ดี จอใหม่รุ่นใหม่ดีกว่าว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมชอบไมค์รุ่นนี้มันหนึ่งหนึ่งคือหนึ่งคือกระทัดรัดเท่เนี่ยเปิดรถมาเป็นงี้เลยมันดูแบบล้ำๆดีครับเป็นแบบโหโคตรไฮเทคล้ำมากคันนี้สำหรับรุ่นสำหรับคันนี้ลูกค้าแต่งแค่ภายนอกแต่งแค่ภายนอกสวยงามเนาะไม่ได้ทำกล่องไม่ได้ทำอะไรอันนี้มามาดูไมค์กันอันนี้ไมค์เนี่ยเราเปิดมาก็จะเป็นงี้นะฮะเปิดมาเป็นงี้ขึ้น P P สถานะ parking ก็คือว่ายังบิดไม่ได้นะตัวนี้ยังบิดไม่ได้เราจะขี่รถต้องทำไงกำเบรกก่อนครั้งหนึ่งกำเบรกปุ๊บมันก็จะเซตมาอยู่ขึ้นมาเป็นเป็น speed speed หนึ่ง สอง สามนี่ครับการปรับ speed หนึ่ง สอง สามจะวน loop อยู่อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอย่างนี้เนาะโอเคพอรถจอดอยู่กับที่นานๆมันจะเป็นสถานะ P เหมือนเดิมนะครับก็กำเบรกแล้วก็สามารถบิดขี่ไปได้เลยเนี่ยไมค์เขาสวยนะดูเวลาลูกเล่นลูกเล่นของตัวจอไมค์ก็สวยดีเท่เลยแหละอันนี้บอกเลยว่าเท่เลยเนี่ยจอไมค์เขาเท่จริงตัวนี้ส่วนด้านนี้เป็นไฟฉุกเฉินเป็นไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็เปิดปิดไฟสูงต่ำนี่เปิดปิดไฟสูงต่ำพอเปิดไฟสูงหน้าจอก็จะไม่ไม่ทำให้แสงจ้านะครับโอเคตัวนี้ก็สำหรับ Gen สอง คันนี้ก็ประมาณนี้คันนี้เราจะทำการจัดส่งที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็คือว่าลูกค้าเนี่ยซื้อรถพร้อมแต่งกับทางร้านแล้วก็ turn ของเดิมไปเลยราคาการชุดแต่งก็จะถูกลงแล้วก็สามารถพี่ๆเมื่อที่สนใจก็สามารถปรึกษากันเข้ามาได้ถ้าอยากจะมาเล่นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายังไม่มีความรู้แล้วอยากจะกำลังเข้ามาเล่นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไม่กล้าที่จะซื้อแล้วก็กำลังดูดูหรือเลือกใช้ไว้เป็นแนวทางแนวทางที่แบบกำลังอยากจะมาใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไงมันมันโอเคไหมใช้ดีไหมเรื่องปัญหาต่างๆเรื่องการ service เรื่องการ maintenance เรื่องบริการหลังการขายก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาเราได้หรือว่าจะสอบถามเข้ามาในแฟนเพจ Facebook Line Official ใน YouTube ได้ทุกช่องทางในการติดต่อเราก็จะมีแอดมินเข้ามาเข้ามาให้ให้คำตอบนะครับส่วนถ้าใครใจร้อนก็โทรหาผมได้โดยตรงเลยก็เบอร์เบอร์เบอร์ก็เบอร์เบอร์นั้นเบอร์เดียวเลยสามารถโทรเข้ามาปรึกษาผมได้เลยบางทีโทรมาอาจจะไม่ได้รับก็เดี๋ยวผมโทรกลับหรือว่าโทรมาอีกทีนึงเดี๋ยวผมรับแน่นอนเพราะว่าต้องบอกว่าก็สายเข้าตลอดเราบางทีติดสายคุยกับลูกค้าอีกท่านหนึ่งอยู่เพราะว่ากว่าที่เราจะคุยคันหนึ่งเราก็ต้องให้ให้รายละเอียดอย่างข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนนะครับเพื่อเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็จะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเลือกซื้อตอนนี้ก็สามารถซื้อได้ทั้งราคาเงินสดแล้วก็ราคาเงินผ่อนเงินผ่อนก็คือสามารถส่งต่อเดือนส่งสบายๆเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับสามสิบหกงวดรุ่นนี้ถามว่าส่งเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยผมว่าชิวๆเลยนะถ้าเราให้คิดอย่างนี้อ่ะลองคิดอย่างนี้เนาะผมคิดให้ฟังแบบนี้ ถ้าเรามีรถน้ำมันอยู่แล้วอ่ะเรามีรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันอยู่แล้วแล้วเราไปทำงานเราไปทำงานเราไปกลับวันละเราไปสิบห้าโลกับสิบห้าโลเป็นสามสิบโลใช้นิดๆหน่อยๆรวมๆเบ็ดเสร็จวันหนึ่งสิบห้า สิบห้า สามสิบอาจจะตีไปสี่สิบกิโลสี่สิบกิโลเนี่ยใช้น้ำมันใช้น้ำมันเติมน้ำมันผมว่าต้องต้องเติมไปลิตรนึงเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ลิตรนึงวิ่งประมาณสี่สิบโลเนาะ เติมลิตรนึงก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท สองวันเนี่ยสองคือในหนึ่ง week เนี่ยเราต้องเติมน้ำมันผมว่าก็ต้องมี ผมว่าก็ต้องมีเกือบอาทิตย์ละสามร้อยนะสามร้อยหรือสองร้อยนะแล้วแต่ถ้าใช้ชีวิตในในชีวิตประจำวันไปซื้อกับข้าวซื้อนั่นซื้อนี่ไปทำงานไปหาเพื่อนไปปาร์ตี้สังสรรค์อย่างเงี้ยใช้น้ำมันใช้รถน้ำมันในในหนึ่ง week เนี่ยผมว่าต้องมีสามร้อยบาท ถ้าตีง่ายสามร้อยบาทเนี่ยหนึ่งเดือนสี่ week สี่ สามสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยบาทเนาะสมมติอันนี้ผมสมมุติให้ฟังนะครับช่วยช่วยช่วยเป็นข้อคิดในการที่จะมาเลือกตัดสินใจรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หนึ่งพันสองร้อย บาทในการเติมน้ำมันหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน หนึ่งพันสองร้อย บาทผมว่าเราก็ต้องมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องละเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ต้องมีอีก สองถึงสามร้อย บาทเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย ผมว่าเอาเงินตรงเนี้ยที่เราจะมาทำการ ใช้รถน้ำมันมาผ่อนรถไฟฟ้าเราผ่อนเราผ่อนสบายเราเราเอาตรงเนี้ยมาผ่อนรถสามสิบหกงวดจบเราได้รถฟรีหนึ่งคันเลยนะ ไหนจะต้อง อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถ้าเป็นรถอ่าถ้าเป็นรถรถรถเกียร์รถรถน้ำมันเกียร์ก็ต้องมีเปลี่ยนโซ่สเตอร์เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์ก็อีกหลายบาทแล้วอีกหลายบาทอยู่นะโซ่สเตอร์เนี่ย ถ้าเป็นรถสายพานก็ต้องเปลี่ยนสายพานน้ำมันน้ำมันเฟืองท้ายอีกก็ ปีหนึ่งก็เยอะนะถ้าเราเอาถ้าเราเอาจุดเนี้ยมามาเป็นมาเป็นการส่งส่งรถไฟฟ้าเท่ากับว่าเรารถได้ใช้รถฟรีหนึ่งคันเราใช้รถฟรีหนึ่งคันขายมอเตอร์ไซค์น้ำมันออกก่อนเลยรีบขายเลยตอนเนี้ยใช้รถอะไรได้ขายได้หมื่นสองหมื่นผมว่าเอามาเป็นชุดของแต่งเท่ไปอีกแบบ ถ้าเราใช้ใช้ในชีวิตประจำวันประมาณนี้หรือ ก็ประมาณนี้เป็นสำหรับข้อคิดให้พี่เพื่อนๆลองไปตัดสินใจดูครับว่าจะเป็นจะเลือกมาใช้พลังงานทางเลือกใหม่ไหมเพราะว่าผมเชื่อเลยว่าต่อไปอนาคตข้างหน้าหนึ่งปีสองปีสามปียังไงหนีไม่พ้นแน่นอนกับรถ รถไฟฟ้าทั้งจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะผมว่าหนีไม่พ้นหนีไม่พ้นกับรถไฟฟ้าแน่ๆครับ เริ่มก่อนใช้ก่อนรู้เรื่องก่อนว่า ว่าต้องทำอะไรบ้างโอเค อันนี้ก็เป็นแนวทางส่วนพี่ๆเพื่อนที่กำลังเลือกตัดสินใจอยากโทรเข้ามาปรึกษาเราว่าเพราะว่าเรามีบริการหลังการขายมี service มี maintenance ทุกอย่างปัญหาถึงพี่ๆจะอยู่ไกลนะจะอยู่ต่างจังหวัดรถมีปัญหาอะไรสามารถโทรติดต่อเข้ามาให้ติดต่อเราได้สามารถบางทีเราอาจจะ maintenance เช็ครถคร่าวๆได้ด้วยตนเองเดี๋ยวทางร้านพูดคุยโทรปรึกษาถ่ายคงถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ ก็ลองคิดง่ายๆครับเราซื้อรถน้ำมันมาเราเข้าศูนย์กี่ครั้งก็ลองคิดดูเหมือนกันรถไฟฟ้าเหมือนกันไม่มีอะไร service ง่ายทุกอย่าง รีบใช้ประหยัดก่อน โอเค ยังไงพบกันในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แล้วก็หลากหลายรุ่นอีกหลายรุ่นมากมาย แนวทางของแต่ง แล้วก็วิธีบำรุงรักษาวิธี service วิธี maintenance ต่างๆ เนาะยังไงก็สามารถปรึกษาเข้ามาได้ อยากจะมาใช้ชีวิตใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน ระยะทางเท่าไหร่ ใช้ความเร็วเท่าไหร่ก็สามารถโทรปรึกษากันได้ โอเค เราพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ